สวัสดีครับ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดแนวทางกันเล่นหมด สี่ คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับผมแล้ววันนี้พี่เข้มจะมาจัดให้ครับก็จะเป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับแล้วก็ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับผมไปเริ่มที่คู่แรกเลยครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเป็นคู่ด็อกเกด้าครับวันนี้ต้องเปิดมาต้อนรับกันมีกับทางเดอร์รี่ซิตี้นั่นเองแน่นอนว่าคู่นี้ครับเคยเจอกันมา head to head เนี่ยก็ต้องบอกว่าด็อกเกด้าทำได้ดีกว่านะครับผมโดยการแข่งขันกันมา สาม เกมหลังสุดครับเป็นทางด็อกเกด้าครับชนะทีมอย่างเดอร์รี่ทั้งหมดเลยนะครับแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของด็อกเกด้านะครับผมในการแข่งขันมา ห้า เกมหลังครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับผมเสมอไป สอง และแพ้ไป สอง ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่แย่อยู่เหมือนกันแต่เกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยแข่งขันมา สี่ เกมหลังครับชนะไป สอง เกมเสมอไป สอง เกมผมไม่แพ้กันเลยนะเกมในบ้านก็ถือว่าดูโดดเด่นอยู่ในระดับหนึ่งเลยกับการกับทางเดอร์รี่ซิตี้ครับแข่งขันมา หก เกมหลังครับชนะไปถึง ห้า เกมครับแพ้ไปแค่เกมเดียวครับโดยการที่บุกไปแพ้วอเตอร์ฟอร์ดเองและเกมเยือนเดียวเนี่ยแข่งขันมา ห้า เกมหลังเนี่ยชนะได้ถึง สาม เกมครับเสมอไป หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง โดยรวมก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของเกมไปเยือนเองก็ดูไม่ได้แย่เลยนะครับผมมาตรฐานดูใกล้เคียงกับทีมอย่างทางด็อกเกด้ามากๆครับแต่ในเรื่องของ head to head เนี่ยเราก็ต้องพูดตามตรงว่าทีมอย่างด็อกเกด้าดูข่มมากๆครับแต่ในเรื่องของกระแสครับก็ยังเป็นทีมอย่างเดอร์รี่ซิตี้ครับเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูครับเพราะว่าในเรื่องของลำดับดูดีกว่าเองแต่คะแนนของทีมนี้นะครับผมก็ห่างกันเพียงแค่สองคะแนนเนาะแต่ถ้ามองจากฟอร์มแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าเดอร์รี่ซิตี้ครับก็มีโอกาสที่จะบุกไปไม่แพ้อย่างน้อยครับแต่ head to head มันก็ต้องยอมรับว่าทีมอย่างด็อกเกด้ามันแอบดูข่มไหวจริงครับแต่สถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมาจริงๆแล้วเราก็ต้องบอกว่ากับการที่จบสกอร์กันเนี่ยก็ถึง สาม ประตูแทบทุกนัดเลยนะครับผมถ้าให้เลือกไปเลือกเชียร์จริงผมมองว่าคู่นี้ก็น่าจะเป็น feel เปิดเกมแรกกันแหละแต่ว่าถ้าเป็นเดอร์รี่ในบ้านเนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะชนะทีมอย่างทางดอกเกด้าได้ครับแต่ถ้าไปเยือนอย่างนี้ผมก็ยังมองว่าแอบหวั่นอยู่เหมือนกันมีโอกาสที่จบเสมอสูงมากๆครับถ้าให้เลือกไปเลือกเชียร์จริงผมก็ยังมองว่าสกอร์สูงคู่นี้มีโอกาสได้ยิ้มหวานมากที่สุดแล้วครับจิ้มไปที่ทางสูงคู่ดอกเกด้าได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นทางโบฮีเมียนครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับทางเชลบอลครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านเชลบอลเชลบอลเฉือนชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นั่นเองนะครับแต่ในมองฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางโบฮีเมียนครับแข่งขันมา หก เกมหลังครับชนะได้ถึง ห้า เกมครับแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวและเกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยนัดล่าสุดเพิ่งแพ้วอเตอร์ฟอร์ดมาก็จริงครับแต่ก่อนนั้นนัดสามเกมเนี่ยชนะทีมอย่างซิลิโก้คอกซิตี้แล้วก็เซนต์แพทริกมาได้ก็มีมาตรฐานที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งครับแต่กลับกันกับทีมเยือนแล้วนะผมถามว่าในเรื่องฟอร์มดูโดดเด่นไหมแล้วผมก็ดูแย่นะแข่งขันมา ห้า เกมหลังครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไป สอง แพ้ไป สอง ครับและเกมไปเยือนเนี่ยก็ต้องบอกว่า สี่ เกมหลังไม่ชนะใครเลยแต่เสมอไปถึง สาม เกมครับเสมอเซนต์แพทริกด็อกเกด้าครับแชมร็อกโรเวอร์แล้วก็ แน่นอนครับว่าปีนี้ของทางเชลบอลครับก็ไม่ใช่ในเรื่องของฟอร์มที่ดีเท่าไหร่ครับณปัจจุบันนี้อยู่ลำดับที่ หก เลยกับกันกับโบฮีเมียนครับที่อยู่ลำดับที่ สี่ ครับลำดับก็ถือว่าห่างกันในระดับหนึ่งแต่คะแนนห่างกันเพียงแค่สองคะแนนครับแต่ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับเป็นทางโบฮีเมียนครับเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูครับก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเชลบอลปีนี้มันย่ำแย่จริงครับและกระแสเปิดมาเป็นทางโบฮีเมียนนะครับผมที่เปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูครับแน่นอนว่ากระแสก็เปิดไปที่ทางอวยโบฮีเมียนมากกว่าครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าโบฮีเมียนวันนี้ก็ได้เฉือนชนะทีมของเชลบอลไปได้ครับในเรื่องของการที่เล่นในบ้านด้วยนะครับผมกระแสเปิดมาอวยด้วยนั่นนี้ก็ขอมองไปที่ทางโบฮีเมียนวันนี้จะเฉือนได้อย่างน้อยนะครับผมจิ้มไปที่ทางโบฮีเมียนได้เลยนะครับ คู่ที่ สาม ในค่ำคืนนี้ครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับเป็นทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับเปิดวิลล่าปาร์คครับต้อนรับการเบียร์ทางไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์เองแน่นอนว่ากระแสเปิดมาครับเป็นทางวิลล่าบังคับชนะสองประตูครับแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางวิลล่าครับก็ถือว่าดูโดดเด่นเหมือนกันแข่งขันมา ห้า เกมหลังสุดครับชนะไป สาม เกมครับแพ้ไป สอง เกมแพ้กับพาเลซครับในศึกเอฟเอครับแล้วก็แพ้แมนซิตี้เองแต่เกมในบ้านของทางวิลล่าเนี่ยแข่งขันมา ยี่สิบ เกมหลังทุกรายการครับไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่เสมอไป หก เกมครับแล้วก็ชนะถึง สิบสี่ เกมโอ้โหมาตรฐานดูมีความแตกต่างกับทางสเปอร์มากๆครับกับงานทางสเปอร์ครับที่นัดล่าสุดเพิ่งแพ้พาเลซมาสองประตูศูนย์ครับก็ในวันนั้นครับก็จบที่สเปอร์ตัวเดียวเลยนะผมคิดว่าจะชนะพาเลซได้ครับเล่นในบ้านตัวเอง และวันนี้ต้องไปเยือนทางวิลล่าด้วยแล้วก็ head to head ครับส่วนมากคู่นี้ก็มักจะเป็นเจ้าบ้านเนาะในเรื่องของตัวความพร้อมครับอย่างทางโอลี่วัตกินโอนาน่าครับมอร์แกนโรเจอร์นะครับผมจะเป็นจอห์นแม็กกินกามาล่าของทางวิลล่าดูมีความโดดเด่นมากกว่าเยอะมากๆครับและทางสเปอร์เองเขาก็ต้องเก็บตัวไปลุยศึกยูโรป้าอยู่แล้วนะครับผมในการที่ต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกระแสเปิดมาอย่างนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าวิลล่าวันนี้จะเปิดบ้านถล่มสเปอร์ไปได้อีกเหมือนเดิมครับและวิลล่าเนี่ยเขาต้องการพื้นที่บอลยุโรปด้วยถ้าเขาชนะนัดนี้ครับเขาจะแซงเชลซีขึ้นไปและทางวิลล่าเนี่ยลูกได้เสียจะตามเชลซีอยู่ถ้าเขายิงเยอะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแซงเชลซีขึ้นไปด้วยนะครับผมก็ยังมั่นใจว่าทางวิลล่าครับวันนี้จะเปิดบ้านถล่มไปได้อย่างแน่นอนนะครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับคืนนี้ครับเป็นทางสิงห์บลูเชลซีครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการไปเยือนกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแน่นอนว่าคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดก็จบกันที่เสมอหนึ่งประตูหนึ่งครับแต่ทางเชลซีเองนัดล่าสุดไปบุกแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับด้วยสกอร์ สองศูนย์ครับแต่เกมในสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเขาเนี่ยสามเกมหลังครับชนะเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลครับหรือจะเป็นการที่ชนะเยอร์กันเด้นมาได้ ก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีเลย แล้วก็ทางเชลซีครับในการที่เขาต้องการพื้นที่เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเขาก็ต้องชนะเท่านั้นกับกันกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ไม่มีลุ้นเลยในลีกแล้วนะครับผมและนัดล่าสุดก็แพ้กับทีมอย่างเวสต์แฮมด้วยนะครับผมเชลซีกับทางแมนยูเนี่ยก็มีเรื่องของโปรแกรมบอลยูโรปทั้งคู่ครับอย่างทางแมนยูเองก็ต้องไปเจอกับสเปอร์ครับอย่างทางเชลซีเองก็ต้องไปเจอกับทางเรอัล เบติสก็ถือว่างานเชลซีดูเบากว่าเยอะครับในเรื่องตัวความพร้อมครับทางเชลซีก็ถือว่าความพร้อมดูดีกว่าเยอะครับก็ยังขาดแค่โฟฟาน่ากับเอ็นคุนคูครับแต่นิโคลัสแจ็คสันครับโรเมโอลาเวียเปโดเนโต้ครับหรือจะเป็นทางเอนโซเฟอร์นันเดสครับแล้วก็โคพาเมอร์ก็พร้อมกับพร้อมดูดีกว่าเยอะครับกับกันทางแมนยูครับก็ยังขาดแนวรับเหมือนเดิมครับดาโลมาร์ติเนสครับแต่แฮร์รี่แม็กควายครับหรือจะเป็นทางมัตลาอุยลุกชอพร้อมนะครับผมแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วผมก็ต้องพูดตามตรงว่าแมนยูเองก็ต้องเก็บตัวนักเตะอยู่แล้วและเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับเป็นทางเชลซีบังคับชนะถึง สอง ประตูเลยนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าทางเชลซีเปิดมาแรงมากๆครับแต่วันนี้เขาเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์เนาะแล้วก็ต้องแอบมองว่าในเรื่องของกระแสมันก็อวยไปทางเชลซีเยอะเกินไปหน่อยครับเต็มที่ผมมองว่าแมนยูวันนี้ก็แพ้แพ้เป็นแค่ประตูเดียวครับกับการที่เจอทีมแบบเชลซีด้วยเชลซีเวลาเจอทีมอย่างเงี้ยนะครับผมชอบเล่นเกมชอบเล่นแบบโชว์มากเกินไปนะครับผมถ้าเลือกไปจริงๆผมก็ยังมองว่าวันนี้แมนยูก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่ากดมากกว่าครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมด สี่ คู่นะครับผมตัวแรกครับให้มองไปที่ทางสูงคู่ด็อกเกด้าครับตัวที่สองครับให้มองไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างทางโบฮีเมียนครับตัวที่สามครับให้มองไปที่ทางวิลล่าครับและตัวท้ายครับให้มองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอย่างหนึ่งนะใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มพี่เข้มอย่าลืมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยแล้ววันนี้พี่เข้มขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ